พลพรรคนักปรุง
มาทำหมูชุบเกล็ดขนมปังทอดกันบ้างดีกว่า เวลาที่พูดเงี้ยหลายๆคนอาจจะคิดถึงทงคัตสึนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ใช่เลยครับ หมูทอดสูตรเนี้ยครับ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ด้านบนเราจะ top ด้วยหมูแฮม มีซอสพาสต้า แล้วก็โรยด้วย ชีสมอสซาเรลล่านะครับนำไปอบให้เยิ้มๆ ถ้าดูเทคนิคของเขาเนี่ยเขาจะคล้ายกับพวกแบบ chicken parmesan อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้นี่ต้นกำเนิดไม่ใช่อิตาเลียน ไม่ใช่อเมริกันอะไรเลยนะครับ แต่เขาเกิดที่ร้านอาหารชื่อนาโปลีซึ่งอยู่ในอาร์เจนตินาครับ ในการทำเมนูนี้นะครับเราจะใช้เตาอบด้วย แต่เราจะใช้เตาอบเฉพาะ burn ชีสด้านบนนะครับ ดังนั้นเปิดเตาอบเตรียมไว้เลยครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอุ่นน้ำมันก่อน เพราะว่าเราจะต้องใช้น้ำมันในการทอดหมูนะครับ ซึ่งแน่นอนพลใช้น้ำมันรำข้าวครับ เพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนอกจากมีจุดเกิดควันสูงนั่นหมายความว่าทนความร้อนได้ดีแล้วนะครับ เป็นน้ำมันที่มีรสเป็นกลาง แล้วก็ไม่มีกลิ่น ดังนั้นเมื่อนำมาปรุงอะไรก็ตามเขาสามารถชูรสชาติชูกลิ่นหอมของอาหารของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ และที่สำคัญครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาก็ยังมีสารมีวิตามินดีๆอีกมากมาย อย่างเช่นไฟโตสเตอรอลนะครับซึ่งช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ยังลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายของเราอีกด้วย ดังนั้นทานของทอดได้อย่างมั่นใจเลยครับในเมนูนี้นะครับเราจะมีเกล็ดขนมปังนะครับใส่ลงในถุงนะครับ แล้วเราก็ง่ายๆเลยครับบดนิดนึงใช้มือของเราเนี่ยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะขูดชีสพาร์มิซานนะครับ ใส่ลงไปครับ เราจะใช้พาสเล่นะครับ ใช้เฉพาะส่วนของใบนะครับ ซอยครับผม เราก็สับเลยครับ ใส่ลงไปรวมกันครับ เสร็จแล้วรวบถุงนิดนึงนะครับ แล้วก็เขย่า ให้ส่วนประกอบผสมกันดีนะครับ ใส่ถาดเตรียมไว้ครับ แน่นอนนะครับในการชุบเกล็ดขนมปัง เราก็ต้องอาศัยไข่ด้วย แล้วก็ใส่ลงไปในถาดเตรียมไว้ครับ เนื้อหมูนะฮะวันนี้เราใช้เนื้อหมูสันนอกนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะทุบเขานิดหนึ่งนะครับ ให้มีลักษณะที่บางลง เสร็จแล้วก็เกลือครับบดละเอียดนิดหนึ่งนะครับ พริกไทย ชุบแป้งครับ ชุบแป้งเสร็จแล้วนะฮะเราเคาะแป้งส่วนเกินออกด้วยครับ แล้วเราก็ค่อยมาชุบไข่ไก่ครับ เช่นเดียวกันนะครับ เวลาที่เราชุบไข่ไก่เสร็จแล้วเรายกขึ้นนิดหนึ่งครับ เพื่อให้ไข่เนี่ยครับส่วนเกินหลุดออกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไข่มันเยอะเกินใช่ไหมครับ เราไปชุบเกล็ดขนมปังเนี่ยเวลาที่ไข่หลุดเกล็ดขนมปังก็หลุดตามไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็เกล็ดขนมปังครับ สูตรนี้เราทำได้ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับ ทำซ้ำครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาหมูของเราเนี่ยครับ ลงทอดเลยครับ เราทอดหมูของเราให้สุกดีนะครับเอาละล่ะพอสุกแล้วนะครับตักออกมาพักครับ ก่อนที่เราจะใส่หมูทอดชิ้นใหม่ลงไปนะครับผมแนะนำฮะตักเกล็ดขนมปังที่ร่วงๆหลุดๆออกมาด้วยครับ วันนี้ผมเสิร์ฟในกระทะแบบ สวยๆนะฮะ เอาละครับเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะวางหมูแฮม ลงไปชิ้นหนึ่งครับตามด้วยซอสนะครับใช้ซอสพาสต้าได้เลยนะครับซอสพาสต้าตัวนี้มีชื่อว่าอามาติชาน่านะครับจะเป็นซอสพาสต้าแบบว่าที่มีเบคอนด้วยนะครับเราใช้รุ่นไหนก็ได้นะฮะมีเบคอนไม่มีเบคอนได้หมดเลยครับ นี่นะฮะเราใส่ไว้ คุมชิ้นหมูครับแบบนี้ครับ โรยด้วยชีสมอสซาเรลล่าครับ และที่เหลือเราก็ให้เตาอบทำหน้าที่ละลายชีสของเราครับ ขั้นตอนในการที่เรา burn ชีสที่หน้านะครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องจับเวลาแต่เราจะต้องคอยเฝ้าดูครับถ้าเกิดสมมุติว่าชีสเนี่ยละลายแล้วก็มีสีที่สวยแล้วก็ใช้ได้ที่สำคัญนะครับเสร็จแล้วรีบทานครับอร่อยที่สุด ว้าว นี่นะครับรีบทานตอนร้อนๆเนี่ยชีสยังเยิ้มๆอยู่และนี่ก็คือรสชาติหมูทอดในสไตล์อาร์เจนตินาครับ